สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์โคราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าคนราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานมั่นคงดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ การเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่พอมาประมาณปลายปลายเดือนของกันยายนนะคะ คนราศีพิจิกก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องลูกบริวาร หรืออาจจะเป็นธุรกิจที่เราไปลงทุนไปที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีเกณฑ์จะต้องให้มีการสูญเสียเงินบ้างนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินมาบ้างในช่วงระยะปลายปลายเดือนกันยายนนะคะ ก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนราศีพิจิกนะคะ มีโชคมีลาภเรื่องเกี่ยวกับเงินประกันนะคะ เงินสงเคราะห์อะไรบางอย่าง หรือเกี่ยวกับการเยียวยาอะไรบางอย่างนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะสุขภาพไม่ดีที่ผ่านมานะคะ หรือประสบอุบัติเหตุก็ได้เงินจากประกันนะคะ แต่ในจะแต่ก็จะเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าช่วงประมาณวันที่แปดเป็นต้นไปเลยนะคะ คนราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับมีปัญหากับเพศตรงกันข้ามหรือหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การแยกกันอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ถ้าดวงไม่สมพงษ์ก็อาจจะมีการเลิกกันได้ เพราะว่ามีดาวราหูมะเร็งแล้วค่ะ ตั้งแต่วัน ที่ สิบ กันยายนปี หกสาม นะคะ ยังส่งผลมาถึงชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็มีบุคคลที่สามเข้ามาค่ะ แต่คนถ้าไม่มีคู่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้คู่ณช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากจะให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่อง ไซนัส เรื่องจมูกนะคะ หรือเรื่องเกี่ยวกับพวกอวัยวะ เพศนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องเหล่านี้ก็ได้ค่ะ จากคลิปนี้นะคะ จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าคนราศีพิจิกจะเอาคำพยากรณ์ของจิรานะคะ ไปปรับใช้กับชีวิตของ คนราศีพิจิกให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ